หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin วันนี้เรามาติดตามเหรียญที่ชื่อว่า BLUR นะครับ เป็นเหรียญ NFT นะ ก็คล้ายๆกับ เหรียญนะครับ ที่เป็น แบบ OpenSea เลย ก็คือมีการขาย เป็นแพลตฟอร์มนะครับ การขาย NFT บนเครือข่ายของ BLUR นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ย ในอนาคตอ่ะ อย่างในเหรียญของกลุ่มของ Pawzone นะครับ กลุ่มของเหรียญมีมเนี่ย ในเหรียญมีมในฝั่งอเมริกา จะมีการเปิดตัวการแข่งขันนะครับ ในการ ที่เป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขาย NFT มากยิ่งขึ้น ฉะนั้น BLUR ตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งหก นะครับ เนาะ ก็ BLUR นะ ตัวย่อก็คือ BLUR นะครับ ก็คล้ายๆกับตัวหลักเลย Market Cap ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านถือว่าเยอะนะ นะครับ แล้ว Volume อยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านนะครับ ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีการเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบแปดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Total Supply นะครับ อยู่ที่ สามพัน BLUR นะครับ แล้วก็ Calculate Supply จริงๆ ก็มีอยู่ประมาณ เก้าร้อยสิบห้า ล้าน BLUR นะครับ ก็ Total Supply มีประมาณ สามพัน BLUR นะนะครับ ก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะค่อยๆปล่อยปล่อย โทเค็นลงออกมาอีกนะครับ เนื่องจากว่าเขาก็ต้องดูสภาพตลาดนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของ สภาวะเงินฝืดเนาะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ มีวาฬเนี่ยเข้าไปอมเยอะ คล้ายๆกับพวกของชิบะ นะครับ Ethereum Solana อะไรพวกนี้นะครับ เอ ดี เอ เงี้ยนะครับ คือ คือต้อง เหรียญเนี้ยนะครับ ก็เขาก็ มีการปรับแต่งเหรียญนะครับ ตายตัวมาแล้ว ซึ่งก็ต้องอยู่กับตลาดนะครับ ถ้ากรณีที่ ปล่อยเหรียญออกมาแล้วจังหวะตลาดไม่ดีก็ตายนะครับ ก็ย้ำประมาณนี้ เหรียญ BLUR อยู่เครือข่ายของ Ethereum นะครับ แล้วก็เรามาดู แหล่งซื้อขายกันดีกว่าของเหรียญ BLUR นะ ตอนนี้มี Coinbase Exchange แล้วนะครับ ก็ถือว่า เหรียญเนี้ย น่าจะโดนชงในอนาคตนะครับ น่าจะโดนปั้นในอนาคต รอจังหวะดีๆก่อน Bitkub KuCoin Kraken Bitfinex Uniswap วี สาม Ethereum SushiSwap นะครับ Uniswap วี สาม นะ นะครับ Crypto dot com Bitget Poloniex Gate dot io โอ เค เอ็กซ์ Bybit นะครับ Huobi CoinEx บี ที ซี Truck Crypto นะครับ Bitkub PancakeSwap วี สาม แต่เป็นฝั่งของ Ethereum Phemex Bitvolvo Mex Accent อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Binance ยู เอส แต่ Binance มีแล้วนะครับ Binance Global มีแล้ว NovaDex Coin ดี ซี เอ็กซ์ นะครับ WooX แล้วก็ Paribu Upbit แล้วก็ Cryptology Lbank นะครับ แล้ว Indodax แล้วก็ WazirX นะครับ กระดานนี้อยู่ฝั่งของอินเดีย แล้วก็ Philonex BingX Hotcoin Global Open Ocean Bitmart Digifinex อี เอ็กซ์ Market เอ็กซ์ ที ดอท คอม แล้วก็ ทู Bit Pro Exchange บี ที เอส อี Kobit Big One แล้วก็ อ่า ไอ ซี อาร์ วาย P E G นะครับ แล้วก็ Week แล้วก็ FameEx แล้วก็ Bitunic นะครับ แล้วก็ Bitbox เนาะ แล้วก็ Bitconomy Exchange แล้วก็ Bitforex Juby Coins ph นะครับ Super อี เอ็กซ์ BitTour แล้วก็ Hit บี ที ซี แล้วก็ Tabbit Deepcoin แล้วก็ CoinW แล้วก็ Orange X นะครับ มี Binance ด้วยนะ ตอนนี้เขาไม่ได้กำหนด จริงๆ น่าจะเป็นการไม่ได้อัปเดตนะครับใน Coin Market Cap ตัวนี้อยู่ในเชนของ Ethereum นะครับ หลักๆก็คือเป็น Collectible and NFT นะครับ ไม่ใช่แค่ขาย NFT ธรรมดาก็เปิดแพลตฟอร์มเพื่อจะขาย NFT เป็นของตัวเอง Holder นะครับ ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด น้อยไปหน่อยนะ แล้วก็ Total Transfer อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยหนึ่ง นะครับ เหรียญตัวนี้เกิดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เดือนตุลานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับใน Twitter มีอะไรบ้างนะครับ ผู้ติดตามมาดูผู้ติดตามดีกว่า ผู้ติดตามของ BLUR นะครับ มีอยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย follow นะครับ แล้วก็ประมาณผู้ที่กำลังติดตามอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า following นะครับ ผมไม่มีความรู้เรื่อง NFT มากนะ ก็ต้องลองไปติดตามกันนะครับ ในเว็บไซต์ก็จะมี NFT อ่ะนะครับ ไว้เป็นคอลเลกชันเลย ลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็มีการ trading NFT บนหน้าหน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับ ก็เขาเตรียมตัวว่าจะเป็นคู่แข่งกับ OpenSea นะครับ ก็มีมีชัยชนะอยู่หลายครั้งนะครับ ตั้งแต่การเปิดตัวมานะครับ ก็ชนะ OpenSea ไปหลายจังหวะเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นตัวนี้นะครับก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับ Marketplace ของ NFT นะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ อ่า dev ด้วยนะครับ แต่ dev เนี่ยหน้าจอรู้สึกจะเป็นพวกพังนะของ ยู เอฟ ที นะครับ ก็เข้าไปอ่านรายละเอียดได้ก็มีแนะนำ dev นะนะครับ ก็มีช่องทางการติดต่อนะครับ จากช่องทางต่างๆนะ ก็มี อ่า dev แล้วก็ทีมงานนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็บอกรายละเอียดตรงนี้แหละนะครับ รวมถึงผลงานของ dev ด้วยนะ นะครับ ใครที่จะเข้ามาทำงาน ใน BLUR แล้วเป็นผู้บริหารสูงๆได้เนี่ย ก็ต้อง ทำ NFT เป็นหรือออก NFT เป็นเพื่อจะสามารถที่จะ make NFT ออกมาแล้วทำให้ ให้ ให้ ลูกค้านะครับ ที่เป็นกลุ่ม NFT เข้ามาติดในตลาด เหรียญนี้ ถ้าเต็มสิบนะครับ ก็ไม่ต้องอะไรมาก ก็คือสิบแน่นอน นะครับ น่าจะเป็นอีกแพลตฟอร์มที่ใหญ่ แต่ราคาจะไปแรงหรือเปล่า มันอีกเรื่องหนึ่งแค่ สามพัน ล้านนะครับ ก็ ส่วน Market Cap ของ NFT ก็ประมาณแค่สักสอง สามร้อยดอลลาร์ก็หรูละสำหรับตัวนี้นะ น่าจะไม่เกินตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดตลาดกระทิงแล้วราคา Bitcoin มันไปมากๆ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เหรียญนี้ถือว่า ใส่ได้เยอะเลยนะครับ แต่ก็ต้องมั่นใจนะว่า คุณจะทนไหวนะครับ กับกระแส NFT เนาะ เพราะ NFT มันกระแสย่อยนะครับ และก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่จะติดตามด้วยกันนะ เอาแหละนะครับ สำหรับวันนี้เราก็หวังว่าเหรียญ BLUR นะครับ จะช่วยท่านในการเพิ่มพอร์ตการลงทุนและการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ และผมก็หวังว่าเหรียญ BLUR จะทำให้ท่านพบกับ ความมั่งคั่งนะครับ ในกระเป๋าการลงทุนของคุณ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร